สวัสดีฮะวันนี้เราก็จะมาปีนภูเขา Konoha นะครับใน map Konoha Mountain นะครับ โอเคถ้าพูดถึง Konoha ก็ต้องเป็น นารูโตะกันเลยทีเดียวเชียว มีซากุระมีนารูโตะซาสึเกะไร้หน้าแล้วก็ คาคาชิไร้หน้านะครับ โอเค สำรวจแล้วนะครับ ก็ ไม่มีอะไรตอนนี้เวลา 18 นาฬิกาเราจะขึ้นเขาตอนกลางคืนเลยนะครับ มุมขวามือบนจะเป็น เวลานะครับเวลามันนับถอยหลังมันมีไฟฉายมาให้ โอเค ก็มีโคมไฟรอบข้างมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง โอ้เปิดมาก็เจอออบบี้เลย โอเค ฮึบฮึบ โอเคมันเดินตามเส้นไม่ได้ อ๋อเฮ้ยทำไมอุ้มกัน ข้ามแบบนั้นได้ด้วย เฮ้ยชิบ โอเคตอนนี้มืด ไปทุกคน เปิดมาก็เจอออบบี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรให้สำรวจบ้างนี่ มีโคมไฟ มีเชือกให้เดิน สั้นๆแบบนี้เองเหรอ หลุมอักขระหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โอเคตกจนได้ ไม่เป็นไรครับผมมีบันไดให้ มีสุขภาพแล้วก็มีหิวน้ำด้วยเหรอ โอเคไดโนเสาร์น้อย ขณะนี้เวลา 2:00 แล้วนะเพื่อน โอ้โหมี แม่น้ำเชี่ยวกราก ตอนนี้พายุกำลังเข้าด้วยนะครับวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลย โดดน้ำได้ไหมนี่เฮ้ยโดดอุ้ยลงน้ำได้ด้วย เดี๋ยวลองว่ายทวนน้ำขึ้นไปดู มันมีอะไรให้สำรวจไหม น้ำตกน้ำตก เขาบอกว่า new map แล้วคนเล่นเยอะไม่เห็นมีปลาสักตัวเลย โอเค อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อันนี้ขึ้นไม่ได้ โอเค เฮ้ย เจอเพื่อนหวัดดีเพื่อน หวัดดีเราขึ้นไม่ได้ เราโดดสะพานได้แต่เราขึ้นไม่ได้ อ๋อ มันเป็นทางออบบี้ เฮ้ยมันต้องไปทางนี้อยู่แล้วไหม อ๋อ เราไม่อยากออบบี้เราก็ เดินลัด ไม่ได้แล้วก็ว่ายน้ำไปสิ เฮ้ยมันว่ายน้ำไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้ อ๋อนี่ไง ขึ้นตรงนี้ได้เหรอ เดี๋ยวเราจะไปทางที่ไม่เหมือนใคร เขาให้ออบบี้แต่เราจะว่ายน้ำไปทุกคน ทำให้แหวกแนวไปเลย ดูว่ามันจะมีทางขึ้นไหม มันต้องมีบั๊กบ้างแหละ อันนี้9 นาฬิกาหิวข้าวมากเลยครับตอนนี้ โอ้โห เขาบอกว่าเดินเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยข้างล่างน่ากลัว โอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ยเพื่อน ทำไมหมุนได้ด้วย ข้างล่างเหมือนมีอะไรด้วย ลาวาหรือเปล่าเข้าได้ไหมนี่เข้าไม่ได้ เป็นถ้ำ โอเคมาลุ้นกันว่าเราจะขึ้นได้หรือเปล่า ฮะ ขึ้นได้ด้วย โอเคมันต้องมีที่ขึ้นแหละ ต้องมีสักที่ ต้องมีสักที่ โอ้ยได้แล้วโอเค เอ้า โอ้โหแล้วแบบนี้ใครจะไปขึ้นได้นี่ เหวี่ยงซะขนาดนั้น <laughs> เพื่อน โอ้โหภูเขานะฮะ นี่ฝึกเราไปเป็นนินจาหรือเปล่านี่ สุดยอดมากเลย น่าจะมีแบบพลังพิเศษอะไรให้สักอย่างด้วยนะ แต่นี้ไม่มีให้เลย ปีนเสาได้ไหม ไม่ได้ด้วย ไอเราก็ไม่เก่งออบบี้ซะด้วยสิ อ๋อไม่ได้ ไม่ดูสิ มันต้องมีแหละไม่งั้นมันไม่ทำมาหรอก นี่ไง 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 โอ้โหได้อยู่ ได้อยู่ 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 ได้อยู่ทุกคน อ้าว ค่ำอีกแล้ว หมดวันๆแล้วยังไม่ไปไหนเลยนี่ จำ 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 โอเค จำได้ มา อันนี้คือ After Eight คืออะไรอ่ะ ดูว่าเราจะพิชิตยอดเขาได้ไหม ตอนนี้มืดมาก มืดมาก ไฟฉาย ไฟฉายเอามาทำไมเปิดสิเพื่อน เฮ้ย เจ้าไดโนเสาร์ เฮ้ย เปิดดิ อันนี้คือ อุโมงค์แห่งการะ เฮ้ย ติดแล้ว ติดแล้ว นั่นนั่นนั่น เฮ้ย แวบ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 คือ แวบแวบนี่คือ เฮ้ย ไฟเปิดสิ ไฟฉาย เอามาทำไมเนี่ย แล้วหิวน้ำเราจะกินน้ำยังไงนี่ ไหนดูซิ checkpoint ภูเขาปีนง่ายๆ โอเค น้ำ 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 พกได้ไหม พกไม่ได้ ไหนดูซิ มีเก้าอี้แคมป์ไฟ มีกระเป๋าให้สะพายไหม ไม่มี โอเค โอเค หายเหนื่อยแล้วไปกันต่อทุกคน konoha โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรไม่ทราบ คืออะไรไม่ทราบ เดี๋ยวใครจะไปปีนได้เนี่ย เฮ้ย ขึ้นได้ทางเดียว เอ้ย อะไรครับเนี่ย เล่นง่ายๆ ง่ายแบบใด มือใหม่ก็เดินได้ มือใหม่ก็เดินได้ ไม่ใช่แล้วมั้งนี่ ดูสิ แล้วทำไม คนเยอะจังเลยแบบนี้ ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน เพื่อนก็ไม่ไหวเหรอ เฮ้ยมันต้องมีสักทางสิที่แบบเราจะขึ้นไปได้ ง่ายๆ ก็ต้องไปหา ทางที่จะไปได้ง่ายๆ เขาบอกว่าทางถ้ามันจะไปได้มันจะเป็นขาวๆ ขาวๆ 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 เอ๊ะ เราจะหาทางใหม่ไปทุกคน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนจะได้ เฮ้ย เราเป็นนักปีนเขา เราต้องปีนสิ โอเค ข้ามอีกแล้ว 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 โอเค เราจะลงมาตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ชุบ โดดซ้ายขวา ซ้ายขวาเหมือนจาพนม ไม่ได้ ซ้ายขวา ซ้ายขวาเหมือนจาพนม อ๋อ นี่อีกทางหนึ่ง จะไปขึ้นทางลัดทำไมเนี่ย ว่าอยู่ทำไมมันยากแปลกๆ นี่ไงทาง เกือบไม่เปิดไฟ โอเคร่วง <laughs> เฮ้ย อะไรครับเนี่ย ไฟเปิดได้แล้ว โอเค เก็บไปเลยไฟฉาย เอ้า ลวงอีกจนได้ ฮัลโหล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ตีหนึ่งแล้วทุกคน เราจะผ่านไปได้ไหมเนี่ย กี่นาทีเนี่ย มันเดินบอกเดินง่ายๆในสำรวจ ไม่ได้สำรวจแล้วนี่ หัวร้อนแล้วนี่ ชึบ โอ้โห ภูเขา konoha มือใหม่เดิน ได้ มือใหม่เดินได้ มือใหม่ที่ไหนเขาจะเดินได้กันแบบนี้ มือใหม่เขาเดินได้เหรอ อ้าว ไอ้เพื่อน แบบนี้ไม่ได้นะนี่ มาผลักกันลงแบบนี้ โอเค โอ้ ท้อแล้วครับผม ถือลูกท้อแล้วตอนนี้ ถือลูกท้อแล้วตอนนี้ ถือลูกท้อแล้วครับ เช้าไปอีกวันแล้ว เช้าไปอีกวันแล้ว เช้าไปอีกวันแล้วครับ เช้าไปอีกวันแล้ว โอเค แล้วก็มาตรง เนี่ย เหมือนคิดเหมือนผมเลยแบบ บักขึ้นมานี่ ปั๊บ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  เดี๋ยวนะ ไม่ได้อะ ถ้าโดดพลาดนี่คือพลาดใช่ไหมนี่ โอเค ใครที่ชอบออบบี้นะครับ แนะนำเลยแบบนี้ ตัวผมไม่ชอบนะ ออบบี้ ตัว ไม่ค่อยชอบ obby เพราะตัวเองไม่เก่ง obby ครับผม สวัสดีเพื่อนไปยังไงต่อเนี่ย เฮ้ย อ้าว ไอ้ข้างล่างแล้วมันเราขึ้นมาเราก็จะมาได้เหรอเนี่ย แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย สวัสดีเพื่อนสาว โอ้โห เอ้า มันต้องหายตัวไปหรือเปล่า หรือยังไง หรือแบบมันซ่อนทางเดินไว้หรือเปล่า ฮัลโหล แล้วก็มาออกกันหมด เฮ้ย เอาดี เอาดีดีดี ไปยังไงเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์บอกทีครับ ผมไม่น่าจะไปได้แล้วนี่ เดี๋ยวเราจะลองเสี่ยง กระโดดลงเลย คำอีกแล้วครับผม แล้วมันกระโดดถึงได้ด้วยเหรอ วิชาแยกเงาพลัง เอ้า เอ้า แล้วใครนี่ นะ เพื่อนกระโดดลงไปก็ไม่ได้ สรุปมัน ทางนั้นขึ้นไม่ได้ เอาใครรู้คอมเมนต์บอกทีครับผมไปไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองกระโดดไปเลยนะ ไม่ถึงด้วย เอานะ ตรงนี้ ตรงนี้มันต้องขึ้นตรงนี้ไปหรือเปล่า เฮ้ยขอลองอีกทีนึงแล้วกัน ใครไปได้คอมเมนต์บอกทีครับผมใน Mount Konoha ไม่น่ารอดแล้วนี่ ปีนง่ายๆ นี่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย ตกละ ไม่น่าใช่ ไปต่อไม่ได้อะ นี่ก็ไปต่อไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกทีครับผมไปแล้ว